กษาเพื่อนที่ล้มแล้ว โอเค
ได้เลย
สามสองหนึ่งเริ่มได้ อันนี้เป็นโตมาชิกุรุเจอกับทางฝั่งของกลุ่มอะไรนะดาร์คพิงค์ป่ะอันนี้ ใช่สิ ใช่ไหม โอเคเหมือนสตองแมนจะได้เปรียบอยู่นะ จังหวะตอนนี้ เป็นทีมคอนเทนต์ทีมคอนเทนต์ พูดผิด ทีมคอนเทนต์เจอกับโตมาชิกุรุ เห็นชมพูเหมือนกันนะ แต่มันชมพูคนละโทนนะ <coughs> เฮ้ย เดี๋ยว ดึงผิด เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 หยุดก่อนหยุดก่อน
เอา
เกิดความผิดพลาดอ่ะ
นั่นไงฉันว่าผิดทีมใช่ไหม
ใช่ <laughs> แล้วไม่มีใครบอ้กฉันเลย
โอ
ฉัน
เวน
ฉันก็ว่าฉันถามแล้วว่าทีมฉันแล้วเหรอ
ฉันก็ว่า ฉันก็ว่าหน้าไม่คุ้นเลยอะ
ไอ้ตาย ฉันก็ว่ามันแปลกๆว่าทำไมมันชุดชมพู
โอ้ยเกือบ เกือบแบบหวัดเจี๊ยบแล้วนะ
โอ
เฮ้ย้
ย งั้นแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวรักษาให้เดินเดินกลับประตูก่อนอ่ะ
พูดว่าได้ว่าหวานเชีย
โอ้ย
ฟังอันนี้ติ๊กนี่ใช่ไหมฉันก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันสีมัน
โอ้โหชมพูขนาดนี้
คุ้นๆโอเค เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเราเดินกลับเลยอะ ปัดเดี๋ยวเออ
<laughs> คอนเทนต์ตัดไม่อยู่เลย ไม่อยู่เลยเหรอ คอนเทนต์เอาเหรอ บาโทใช่ไหม บาโทอยู่นี่ เจอะ เจ เจไม่อยู่ ทอม อ๋อไม่อยู่ โอเค ไลฟ์กระตุกเหรอ วันนี้กระตุกเหรอครับ แปลกจัง โอเค ฝั่งนู้นเขา ฝั่งนู้นเขาไม่ไม่มีใครอยู่อ่ะ น่าจะชนะบายน่ะ ฝั่ง
เอ้า
อ่ะ
ใช่แล้ว
ชนะแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ไอ้หลานจัดมาหนึ่งซิงเกิล
โอ้ยโอ้ยข้ายังไม่ทันเตรียมตัวเลยสักครู่หนึ่งนะ
<laughs>
นี่คือเพลงประจำกลุ่ม
เพลงอะไรอ่ะ ขอฟังหน่อย ไลฟ์กระตุกเหรอครับมันไม่
รอหลานฉันแป๊บ
มันไม่ มันไม่แจ้งเตือนผมเลยนะว่ากระตุกอ่ะ bitrate วิ่งปกติหมดเลยอ่ะ
แล้วมันอาจจะจักกะจี้หูสักหน่อยนะท่านถ้ามันดังไปน่ะ
ก็หลีลงหน่อยสิ
ไหนขอฟังหน่อย
ตะโกนเบาๆหน่อย แต่ท่านต้องสัญญาก่อนถ้าท่านได้ยินแล้วท่านจะ ลุกนั่ง
เอ้า สรุปมีคนอยู่หรือไม่มี
เพลงจีนแบบข้า ท่านทำได้หรือเปล่า เอ๊ะเอ๊ะ นี่แหละกลุ่มข้าน่ะไอหลานข้าร้องเพลงพอไหมดูดิ
เออจะบอกว่า จะบอกว่าเขามีตัวสำรองน่ะ ใช่ เดี๋ยวเรียกให้อ่ะ
ใช่
สรุปยังไม่ชนะนะ
ลุกลุกนั่งร้องเพลง
ใช่แล้ว <laughs>
ความสวยมาแล้ว ไอตัวสำรองก็แค่คนสองคนปะ
โอ้ย โอ้เอ้ย นี่ผมเรียกบาโทดีกว่าเมื่อกี้ เทียว่าอยู่โอ้เอ้ยมีตัวสำรอง อ๋อมีแค่สองคน อ๋อพอดีเลย สองเจอสองเข้าข้างในเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะท่านท่าน
ว่าไง
เออมันมีคนนึงอ่ะที่เออ คือเขารีโลอ่ะเขาที่แข่งเมื่อวานแหละเขารี
ชื่ออะไร
ชื่อข้างถังน่ะ
ฮะ
ใช่ข้างถังนะท่าน
ใช่ ข้างถัง K H A N G อ่ะ
เขาคือใคร แล้วเขาคือใครอ่ะ
เขาคือ J J
จีเอสฮะ
อ๋อ โอเคครับแล้วใครใครจะอ๋อนี่เข้าสามใช่ไหมงั้นเข้าเลย
สวัสด
เอาสามี
<laughs> โตมาชิกูรูโตมาชิกูรูกูเรียบร้อยเลยทีนี้อ๋อกระตุกเป็นช่วงๆใช่ไหมครับ ผมไม่แน่ใจเลยอะว่ามันเป็นอะไรอะแต่ว่ามันไม่ขึ้นแจ้งเตือนใน โอ บี เอส ผมอะ เขามาสามน่ะใช่
คนน่ะ
แล้วเขาก็สีเขียวเหมือนกันด้วยอะ
โอ้ย
ไหวหรือเปล่า
ฉันรู้แล้วว่าพวกไหนอะ
ไหวใช่ไหมไหวหรือเปล่า
ถ้าฉันชนะสองคนฉันก็เข้ารอบถูกต้องหรือเปล่า
ใช่ มีมีดหรือเปล่าโดยฉันเป็นคนที่สามเอง พร้อมหรือเปล่า
พร้อมแล้วนะ
โอเค งั้นออกมาเลยคนแรกออกมา อ่าฝั่งนู้นคนแรกออกมาเลยคนแรกออกมาคนแรกออกมา โอเคกฎกติกาก็คือถ้าฝั่งตัวเองล้มแล้วคนที่สองวิ่งเข้าใส่ได้เลยนะ โอเคนะ
ได้เลยครับ
โอเคกินยาได้ปกติแต่ห้ามรักษาเพื่อนที่ล้มแล้วโอเคสามสองหนึ่งเริ่มได้ คุณมารุต เขาเกือบปรับแพ้บายไปแล้ว โอ้โหเอ้ย <laughs> บอก บอกผมว่าบอกผมว่า แก๊งนี้ไม่มานะ เขาดีใจกันเก้อเลยนะทางฝั่งของโตมาชิกุรุนะ โอ้แล้วเหมือนกับอีธานก็เอาไหวเอาอยู่อยู่นะอีธานอีธานเหมือนถ้าถ้าชนะได้ต้องรับจบสองนะ อุ้ย ตบหน้าไปอีธานก็ไหวอยู่ ถือว่าได้อยู่ไหมก็ได้อยู่นะ แต่เลือดอะเลือดเลือดเขียวของอีธานจะหมดแล้วอะดิ โอ้ยแล้วเลือดเขียวเขากลับมาแล้วนะแล้วอีธานเหมือนจะอีธานเหมือนกับติดหิน ติดหิน ติดหินแล้วเหมือนจะได้เปรียบว่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยแล้วเหมือนกับพยายามจะส่องพยายามจะส่องว่าใครล้มไหม อุ้ยอุ้ย เหมือนสู้ตรงนั้นไม่ค่อยดีนะ ที่จริงทางฝั่งของข้างถังนะต้อง ต้อง วิ่งหนีไปปั๊มยาที่อื่นนะ อุ้ย อ้าวแล้วเหมือนจะโดนคืน ทางอีธานเหมือนจะโดนคืน กลายเป็นว่ามีเทคนิคเฉยเลยนะอ้าวเรียบร้อยแล้วเป็นข้างถังล่วงไปก่อนแล้วอีธานจะกินยาหรือเปล่าอีธานเหมือนจะวิ่งกลับไปหาทางฝั่งของตัวเองวิ่งจุกวิ่งจุก โอเคแล้วเป็นเจียว่าที่โดนเปิดฟันก่อนอีธานเลือดเขียวเริ่มเด้งกลับมา โอ้โหหน้ามันเละมากเลยว่ะ หน้าเละมากเลยว่ะ หน้าเละมากเลย โอเคแล้วเหมือนกับทางฝั่งของ อุ้ย โอ้ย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 ยังไงอีธานจะไหวไหมอีธานเหมือนจะไม่ไหว อีธานเหมือนจะไม่ไหวนะ แต่ทางฝั่งของ นายหลานายหลาก็นายหลาก็โอ้ยอุ้ย ยืนนิ่งรอเลยนะ โอ้แต่ถือว่าถือว่าทำได้ดีนะทางฝั่งของอีธานนะ <coughs> ทำได้ดีแต่เหนื่อยอ่ะเพราะว่าเข้ารอบไปก็ต้องไปสู้ต่ออีกอ่ะแล้วมีแค่สองคนอ่ะ แต่ถ้าเพื่อนเขามาทันในรอบหน้าก็ถือว่าโชคดีไปนะ อุ้ยแล้วเรียบร้อยแล้วเป็นทางฝั่งของอีธานล่วงไปแล้วนายหลานายหลาวิ่งมาแล้วไอ้หลาวิ่งมาแล้วเป็นทางฝั่งของเจียว่าโดนเปิดก่อนแล้วนายหลาก็โดนตามเหมือนจะเจ็บอยู่ทั้งคู่ โอ้โหแต่เจียว่าทำได้ดีนะเนี่ย เจียว่าทำดีนะเนี่ย เจียว่าถือว่าทำได้ดี เจียว่าถือว่าทำได้ดีเลยสำหรับสำหรับ ตอนนี้นะ โอ้แล้วเป็นนายหลาเจ็บหนัก เหมือนเจว่าจะเก็บสองจังหวะนี้เหมือนเจว่าจะเก็บสองนะ เรียบร้อยนะ โอ้โห คอนเทนต์เข้ารอบ